ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เที่ยวดีกว่าสวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวฉะเชิงเทรานะคะ ที่แรกที่จะแวะเลยก็คือตลาดเก่า100ปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตลาดมีอะไรของกินของใช้อะไรบ้างนะคะ ติดตามรับชมกันค่ะ
ตลาดคลองสวน100ปีนะคะ หรือที่เรียกกันว่าตลาด2จังหวัด ซึ่งอยู่ระหว่างจังหวัดสมุทรปราการและฉะเชิงเทรานะคะ โดยแค่ข้ามสะพานไม้ค่ะ ที่มีชื่อว่าสะพานอัศวานิชนะคะ ก็จะข้ามจากจังหวัดสมุทรปราการมาฉะเชิงเทราแล้วค่ะ โดยตลาดคลองสวนนี้นะคะ เป็นตลาดบกแบบโบราณค่ะ อายุนับร้อยปีเลยนะคะ ลักษณะเป็นเรือนแถวยาวขนานไปตามคลองประเวศบุรีรมย์ค่ะ เป็นตลาดที่ยังรักษาสภาพเดิมไว้เหมือนครั้งแรกเลยนะคะ บรรยากาศย้อนยุคดีมากๆเลยนะคะ เหมือนตามหนังอดีตที่เราเคยดูเลยค่ะ
โคล่า
จ้าโคลาล้วนที่เด็กเขาไม่กินน้ำอื่นนะเอาแต่โค้ก
แล้วถุงเนี้ยเหรอคะ 10 บาท
10 บาทใช่ค่ะ โอเควันนี้มันเป็นน้ำเขียวน้ำโค้ก
อ๋อ
ไปหยอกใหม่นั่นแหละสีชมพู
ค็อกเทลอ่ะเอาไปด้วยก็ได้ สามอันเลย ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีทั้งของกินนะคะ ของใช้ไว้ซื้อกลับบ้าน แล้วก็มีร้านให้นั่งกินด้วยนะคะ ราคาของที่นี่ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 35 บาทประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านภาวิดาเบเกอรี่นะคะ จะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อของตลาดนี้เลยค่ะ ก็จะขายอยู่ที่ 35 บาท 3 กล่องร้อยนะคะ มีเค้กให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ จะเป็นเค้กสไตล์นุ่มๆนะคะ ไม่หวานเกินไป
แบบนี้ก็เท่ากัน รวมได้ค่ะ เอาเหรอ เอ้ยเอาแบบนี้ป่ะ เอาเป็นแนว เดี๋ยวนะ ด้านนี้จะเป็นสะพานนะคะ ข้ามไปฝั่งเป็น สมุทรปราการนะคะ จะไปวัดคลองสวนกันค่ะ
สะพานสูงโด่งมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว
ที่ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ตั้งเซ่งจั๊วสาขาแสนภูดาษค่ะ เป็นร้านขนมเปี๊ยะนะคะ อลังการเลยค่ะ โดยจะห่างจากที่ตลาดคลองสวน100ปีนะคะ ประมาณ 15 กิโลเองค่ะ สาขานี้จะอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะคะ หาง่ายมากค่ะ สามารถปัก GPS มาได้เลยนะคะ เป็นร้านของฝากที่จุดถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ ตั้งเซ่งจั๊วนะคะ เป็นขนมเปี๊ยะชื่อดังของบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเลยค่ะ โดยก่อตั้งตั้งแต่เมื่อปี 2475 เลยนะคะ เดิมทีเรียกกันว่าขนมเปี๊ยะบางคล้าค่ะ โดยขนมเปี๊ยะที่นี่นะคะ เป็นสูตรเก่าแก่ของชุมชนแต้จิ๋วในเมืองจีนเลยค่ะ ซึ่งมีวิธีการทำที่ละเอียดและปราณีตมาก รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ
ที่นี่ก็จะมีเป็นร้านขายของนะคะ Tea Room Signature พวกเครื่องดื่ม signature นะคะ รวมอยู่
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
จุดถ่ายรูปก็เยอะเลยนะคะ
Oh,
แล้วอันนี้ก็สวย
I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
ที่นี่กว้างมากเลยนะคะ จุดถ่ายรูป ลานจอดรถอะไรก็สะดวกสบายมากๆค่ะ
Wanna overthink it, baby.
มีพื้นที่อยู่ที่ 4 ไร่เลยนะคะ
Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
ดี
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
อันนี้ก็เป็นโซนของฝากนะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีราคาบอกไว้ชัดเจนนะคะ อันนี้ที่เจงชอบกินขนมฝรั่ง
เริ่มชอบขึ้นมาทันที
ชอบ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำพริกต่างๆนะคะ แล้วก็พวกของแห้งค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกขนมเปี๊ยะนะคะ เป็นของฝากขึ้นชื่อของที่นี่เลยค่ะ โดยที่นี่เขาจะเป็นโรงงานทำขนมเปี๊ยะโดยตรงเลยนะคะ มีหลากหลายไส้มากๆเลยนะคะ ไส้แปลกๆก็มีค่ะ ที่เราไม่เคยเห็นที่อื่นค่ะ จัดเป็นเซตในกล่องดูหน้าตาน่ารักเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ